นี่นะครับ รายชื่อเรา 143 143พอดีเลย เลขน่ารักมากเลย Standee V2 ของเรานี่ หอมชื่นใจมาก <laughs> เออ มันคือตัวนี้ และของชิ้นนั้นก็คือ เฮ้ย เฮ้ย Standee V2 โอ้ Standee V2 ชิ้นแรกออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้ ของดี เฮ้ย นาย ได้รับ Standee V2 ไปนะคะขอบคุณมากยินดีด้วย Standee V2 คืออะไรเผื่อใครไม่ทันนะครับ Standee V2 ก็คือ เอ้ย <laughs> เอ้ย ขนาด 10 เซนติเมตรนะคะผม Standee V2 มีใครเพิ่งมาไหม แล้วอาจจะสงสัยนะครับ Standee V2 คืออะไร อ๋อ Standee V2 น่ะ <laughs> Standee V2 ก็คือสิ่งนี้ยังไงล่ะ เฮ้ย <laughs> โลที่แล้วคุณได้อะไร โลที่แล้วคุณได้อะไร สำหรับใครที่เพิ่งมานะครับ อาจจะงงอะไรคือ Standee V2 อะไรกันนะ <laughs> ก็คือสิ่งนี้ยังไงล่ะ กลัวคนงงไง ไม่ได้อยากพูดบ่อยๆหรอก แต่ว่า เนี่ย เดี๋ยวมันแบบเผื่อมีแชทที่เขาเพิ่งมาเขาไม่รู้เรื่องอะไร มันก็ต้องอธิบายให้เขาฟังไง แอดเน้นมาก ขอโทษทีจะไม่ขายบ่อย กลัวคนสงสัยไง เออ Standee V2 หลายคนอาจจะงง Standee V2 มันคืออะไรเนี่ยเหรอ นี่ไง Standee V2 อะไรอ่ะ ไม่เห็นภาพเลยคำคำนี้ อธิบายเพิ่มได้ปะ สิ่งนี้นะครับ Standee V2 ก็คุณไม่จ่ายพรีเมียมเองอ่ะพวกคุณไม่จ่ายพรีเมียมเอง ad มันก็เด้งแบบนี้แหละ เฮ้ย <laughs> ขออนุญาตยิง ad ครับ ขออนุญาตยิง ad ครับ <laughs> วันนี้นะครับผม ถ้าแชทจำลาย Standee V2 ไม่ได้คือตัวปลอมนะ